โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในแมพ Dead Rails Alpha Dead Rails Alpha พูดถูกป่าวะเนี่ยอ่ะฮะก็นั่นแหละ
อืมอัลฟาอัลฟาก็ได้
อ่ะฮะ Alpha หรือถ้าแปลเป็นไทยก็รถไฟสายมรณะ
<laughs>
การเดินทางในวันนี้ก็จะเป็นการเดินทางครั้งแรกของพวกเรานะฮะ ก็พวกเราไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลยแบบ feel แบบกากโคตรกาก แต่รับรองสนุกแน่นอน
อ่าอ่าอ่า <laughs> ว้าวเธอมีหมวกด้วย
เฮ้ยเธอก็มีหมวก และที่นี่ก็คือรางรถไฟสายมรณะ
ชื่อนี่ก็น่าเดินทางมากเลย
ใช่ ภารกิจแรกของเราเราต้องลากทองคำไปที่โต๊ะเพื่อขาย นี่ไงทองคำ
<laughs> โหทองคำทองคำแท่งด้วยเธอ
โม บาร์ทองคำมีคุณค่า เธอขายเลย ดูดิว่าได้เท่าไหร่ ห้าสิบเหรียญ
เฮ้ยเธอรู้ได้ไง
ใช่ แล้วเขาเป็นคนเก็บเงิน
เอ้าเธอ
<laughs> ต่อไปซื้อถ่านหินจากร้านค้าทั่วไป นี่ไงถ่านหิน
โอ้โห
เขาจะซื้อเยอะๆเลย
เฮ้ยเธอมีระเบิดด้วยยี่สิบห้าเหรียญอุ้ยเขามียี่สิบเองอะ
<laughs> เธอซื้อถ่านหินไปก็ได้
ได้แล้ว
มันเอาถุงใส่ได้นะ เดี๋ยวเขาซื้ออันนี้ไปด้วย อย่างน้อยๆเราก็มีไฟเอาไว้เดินทางเวลากลางคืน
ได้เธอ
เธอลองถือไป ถือไปได้ไหม
ได้อุ้ยนี่ไงเธอเอาไว้ตรงไหนอะ
เธอปักไว้ตรงท้ายไหม
โอเคเฮ้ยกำลังดีเลยตรงเนี้ยเธอ
ล่วงไหม โอเคเลย เดี๋ยวเขาจะเติมเชื้อเพลิง โอ้ สองก้อนคือครึ่งถังแล้วอะ
เธออย่าเพิ่งเติมหมดดิเผื่อมันหมดระหว่างทาง
หรอ อุ้ยเต็มถังเลยเธอเขาใส่ไปหมดแล้วอะ
โอ้ย อะไรเหรอ
ใช่ เธอตรงนี้มีหนังสือพิมพ์
เธอเราไปดู
มันบอกว่าเป็นเชื้อเพลิงได้ใช่
เฮ้ยเราเก็บไปได้นี่เก็บใส่กระเป๋าดีกว่า
ใช่ โอเคเธอ
โอเค
เก็บไปให้หมดเลย
อุ้ยอันนี้ร้านปืนแน่เลยเธอเนี่ยไม่เขียนว่ากันเฮ้ยจริงด้วยเธอ
โอ้โห เจ็ดสิบห้าบาท เขาตังค์ไม่พออ่ะ ร้อยยี่สิบห้า ดูเหมือนว่าอันนี้มันจะติดท้ายรถไฟเราได้
อุ้ยเท่นะถ้าเรามีตังค์ซื้ออะ
อันนี้ปืนเล็ก
ปืนจิ๋ว
ใช่ อันนี้ถูกอยู่นะ ห้าสิบเหรียญ
กระสุนปืนไรเฟิลอุ้ยเธอ
ใช่ ฮะ
อุ้ยทุกคนดูดิท้องฟ้ามันมืดแล้วอะมันน่ากลัวมากเลยอะ
อุ้ยเธอพระจันทร์มันเป็นสีเลือดด้วย คนดูดิ
อุ้ยเธอ
ข้างบนมันเป็นพระจันทร์สีเลือด
ดูข้างหลังดิข้างหลังป้อมเนี้ยมันเป็นสีแดงๆเธอเห็นไหม
โอ้ no เห็น อุ้ยเธอ
อุ้ย
เฮ้ยขนลุกเธอ
คนรู้ว่าเออ
อุ้ยเธอ เรา เราไปกันดีกว่ามั้งเนี่ย เราต้องออก
เธอมาขับเลย
ใครจะขับ
เธอเธอ
อุ้ยเธอถือค้อนด้วย ปะ
เธอไปขับ
น้ำมันเต็มถัง ตอนนี้ห้าทุ่ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อะไรเธอ
เสียงอะไร อ๋อ ตรงนี้มันเป็นค่ายเธอ มันเป็นค่ายกักกันของเรา มันมีใครมาตายตรงนี้ไม่รู้
อ๋อ
ใครอะ ศพแวมไพร์เหรอ อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
เราเอามาขายได้ไหมอุ๊ยเธอมาขายเป็นสิบห้าบาท เขาได้ยินเสียงอะ
เออใช่เขาก็ได้ยินเหมือนกัน
มันยิงอะไรไม่รู้อะเธอช่วยกันหา เขาว่าเราอยู่ในนี้น่าจะปลอดภัยอยู่นี่ไง สิบห้าบาทเลยเธอ อุ๊ยนั่นไง
อุ้ย อุ้ยเต็มเลย
ถ้ามันเขียนว่ามีคุณค่าคือเราจะได้เป็นเงิน
ใช่แล้วก็เป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยเอ้ยได้สิบห้าเหรียญจริงด้วยเธอ
ว้าว เราเอาแวมไพร์มาขายได้ โอเค
มีอีกไหม <laughs> แวมไพร์มีอีกไหม
มีอีกไหม โอ้เช้าแล้วว่า
อ้าวเช้าแล้ว
เขานึกว่ามันจะอันตรายสรุปคือมันคือสิ่งที่ดีเฉยเลยปะเริ่มออกเดินทางกันเถอะ ไปเร็วเธอ
เธอไปกันเลย
ไปกันเลยโอ้เรายังไม่ทันออกเดินทางแล้วก็เริ่มมีตังค์แล้วนะ เขาไม่ได้ซื้อปืนมาวะ
อุ้ย เอ้ยเราลืมอ่ะแต่ว่ามันเท่าไหร่สามสิบห้าเหรียญไหม
จริง ใช่แต่ตอนนี้เขามีแค่สามสิบบาทเธอเราเจอบ้านหลังแรก
เธอ ให้เธอไปดูลาดเราก่อน
ได้
เธอ
ข้างในมีซอมบี้
น่าจะมีเฮ้ยจริงด้วย
สามตัวนี่ไงตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม โอ้โหของมีค่า
เหรอ
โอ้ ฟันทะลุกำแพงได้เลยเธอ
จริง
ใช่
เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
มาเร็วมาช่วยกันทุบเร็วทุบเลย ทุบมัน มันมีอีกตัวหนึ่ง เละ
เกลี้ยง
เละเป็นโจ๊ก
โว้วของเยอะ
มันมีคุณค่าไหม มันเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างเดียวซอมบี้ใช่กระดาษหนังสือพิมพ์เป็นเชื้อเพลิงถังโอ๊กเป็นขยะกับเชื้อเพลิง แจกันเป็นขยะเดี๋ยวเขาจะลองเก็บไปดู ไป
โอ้โห
ไปกันต่อดีกว่า
เราจอดที่ไหนบ้านนั้นมีเกลี้ยงอ่ะ <laughs> เธอขอขับนะ
ใช่ ได้เลย ตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกาเรามาจะหนึ่งพันเมตรแล้ว
อ่าหนึ่งพันเมตรแล้ว
ใช่
เธอมันจะมีตัวอะไรโผล่มาไหมอ่ะ
เขาไม่รู้เหมือนกันเธอขับไปก่อน เขาเจอม้าอยู่ตรงนู้น
เอาไหม
มันไกลเกินไปอ่ะ
โอเค
โอเคงั้นไม่เอา
เฮ้ยเธอมีบ้านคน
มีบ้าน มีบ้านอยู่ขวามือแวะเลยเธอแวะเลย
จอด
มันมันเป็นร้านค้าเก่าๆเธอ มีซอมบี้ด้วยอุ้ยเธอเธอระวัง
โอ้ มาหาแล้ว
มันมามันมา อุ้ยมันวิ่งวิ่งไวมากอุ้ยเธอมันมันวิ่งไวมาก โอ้ no เก็บก่อนเอ้า
เธอในบ้านก็มีอีกนะเนี่ยเธอไปดูก่อนได้ไหมเดี๋ยวเขาตามไป
ได้เขาจะเป็นหน่วยกล้าตาย
เขามีความกลัวอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะวิ่งออกมันจะวิ่งออกอุ้ยมันจะวิ่งออก <laughs> เขาตีมันจมดินเลยอุ้ย
เฮ้ยเอาอีกเธอเอาเร็ว
เธอเขาจะตายเขาจะตาย เธอมาตีข้างหน้าต่างตรงนี้
ไปดูเลือดเธอดิ
เอออุ้ยเธอเขาจะตาย
เธอถอยไปก่อน
โอเค ฝากด้วย ตายหมดยัง เธอตายหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้ว
อุ้ยเราเจอถ่านหิน
หุย เราโชคดีมากเลยอะ
มีหนังสือ
เก็บหมด
เป็นเชื้อเพลิง
อุ้ยดูเลือดเธอดิ
เราไปได้ยาวๆใช่ แต่เลือดมันก็ค่อยๆรีอยู่หรอก
อ๋อเธอเราไปเติมเชื้อเพลิงกันไหม
ก็ดีนะ
เอาของเธอเติมก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ เอาของเขาก่อนเพราะว่าถุงของเขาจะเต็มอ่ะ
โอ้ดูก้อนหินดิอุโมงค์ยักษ์
อุโมงค์ยักษ์
เฮ้ยมีบ้านนะเธอเจอบ้านจอดไหม
เธอ เราไปกันก่อนก็ได้
ไป
เขากลัวเขาตาย
โอเค
เฮ้ยมันมา เธอ
เฮ้ย
เธอ
เฮ้ย
เธอ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตีให้
เราจะได้
มันจมไปแล้ว อุ้ย เธอเขาจะตก
เฮ้ยอีก
<laughs> โอเค เธอ มาเดี๋ยวเขาขับให้ โอเค เขาว่าเราไปยาวๆดีกว่า เพราะว่าเลือดเขาจะหมดแล้วอะ โอ
อุ้ยดูเสียงดิ
้ หมาหอน เราขับไปยาวๆก่อน เขามีถ่านหินอยู่หนึ่งอัน เขาไม่อยากแวะเลยกลางคืนอ่ะ เขากลัวเจออะไรแปลกๆอ่ะ
อุ้ยเธอเหมือนค่ายอะไรสักอย่างอ่ะดูดิ ซ้ายมืออ่ะ
โอ้โห เฮ้ยมันเหมือนมันมีโบสถ์ด้วยอะ
โอ้ โห
โอ้โห เธอเยอะว่ะ โอ้ยเฮ้ยมันน่ากลัวเธอ
ดีนะที่เธอไม่จอดเฮ้ยเธอมันวิ่งตาม ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเธอกี่เมตร
เราจะถึงหนึ่งหมื่นเมตรแล้ว เราเจอค่ายกักกัน ถึงหนึ่งหมื่นแล้ว
เฮ้ยเธอมันมา
ใช่
มนุษย์หมาป่ามา
เรามีปืนอยู่ เราเอาหมาป่าไปทำอะไรได้บ้าง
ขาย
เธอมนุษย์หมาป่าดูกล้ามซิกแพคมันดิ
โอ้โห
มันมีคุณค่าด้วยนะ เราเอาไปขายได้หลายตังค์เลยเนี่ย
เฮ้ยเธอลองเอาไปขายดิ
กล้ามเนื้อ สงสัยคนชอบกินมนุษย์หมาป่า อุ้ยตัวมันย้วยๆอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเธอ
เธอระวัง เธอระวัง โอเค เธอเอาตัวนั้นมาขาย
ใครยิงให้เราอ่ะ ดูดิมันดุกดิกดุกดิกอ่ะ
<laughs> ตัวมันเด้งๆดึงๆ ได้กี่บาทเธอ
เธอ
ฮะ
ยี่สิบเหรียญ
โอ้โห รวย
เยอะมาก
ใช่
เฮ้ยตอนนี้สามสิบห้าแล้วอ่ะเขามีสามสิบห้าเหรียญแล้ว
หรอ
ใช่เธอมีเท่าไหร่
ตอนนี้เขามีห้าสิบแล้ว
โอ้โห เยอะกว่าเขาอีกอ่ะเธอระวังนะ
โอเค มา นี่อีกตัวหนึ่ง
เธอหมาป่ามันจะออกแค่ตอนกลางคืนหรือเปล่า
น่าจะใช่ เธอดูเนื้อมันดิ
ดูกล้าม
<laughs> ดูตูดมันใส่ ไปเลย
มันเด้งๆอ่ะ
โอเค เขาเก็บเงินซื้อปืนในนี่ดีกว่า ร้อยยี่สิบห้า
ไอ้ยาวๆเหรอ
ใช่ ปืนยาวๆ เอามาติดท้ายรถไง เขาจะเก็บตังค์ซื้อปืนติดท้ายรถเลย วันนี้หมาป่าเต็มเลยวะ
ไหนอ่ะ เฮ้ยเธอ
เขาไม่อยากสู้กับหมาป่า
ไม่ต้องหรอก
มันวิ่งไวเกิน
มันวิ่งตามเราจริงด้วย
<laughs> โอ้โห อุ๊ย ข้างหน้าเหมือนเราจะเจอพวกคาวบอยเลยอะ
เธอระวังนะ
เออ อุ๊ย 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 อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย เธอเราจะสู้ไหม
ไม่
เขาว่ามันน่าจะมีค่าหัว
ไปก่อน
เธอเราสู้ เราเกิดมาเพื่อสู้
ไป
เราอย่าตายนะ
ไปเลยเธอ เธอแต่มันมีปืนนะเราไม่มีปืน
หรอ เราต้องแอบ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
โอ้
อุ๊ย เธอ ไปก่อนดีกว่า อุ๊ย เธอ
เราคิดผิดว่ะ
โอเค เราคิดผิดเราขับรถไฟชนสองคนเลยนะ มันต้องมีค่าหัวแน่นอนเลย
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราต้องมีปืนก่อนเราถึงจะสู้มันได้
ใช่ เธอมันเริ่มมืดแล้ว
อุ้ย
เขาว่าไปให้ถึงสองหมื่นกันดีกว่า นี่ไง มันจะมีค่ายทุกๆหนึ่งหมื่น โอ้โนมา นี่ไง
เออ รอเก็บอย่างเดียวเลย
แวมไพร์ เธอเขาขอเป็นคนขายได้ไหมเขาจะซื้อปืน
ได้
เขาอยากได้ปืน นี่ ได้มาอีกสิบห้าเอามาเอาคอมันมา
เธอมันมีอีกอยู่
มา
เธอมันมีอีกอยู่อยู่ฝั่งนู้นน่ะเธอไปเอา
อ๋อเธอไม่ให้เขาเหรอ โอ้โหอุ้ยเธอเขาได้ร้อยสิบห้าแล้ว ขอก่อนมาเขามีเงินซื้อปืนแล้วนี่เธอ
เฮ้ยอย่างเท่เลย
<laughs> ตามคอนเซ็ปต์ของเกมเลยเธอเอาตั้งไว้ตรงนี้ นี่
อ๋อเธอเธอต้องมายืนยิงด้วยนะ
หรอ
ใช่
โอเคได้ งั้นเธอเป็นคนขับเดี๋ยวเขายิงให้
ตอนนี้เราอยู่ที่สองหมื่นเมตร
สองหมื่นเมตรแล้วเหรอ
ใช่สองหมื่นเมตรท้องฟ้าเปลี่ยนสีเฮ้ยเธอหมา
เขาคอยระวังข้างหลัง ฮะ ปล่อยไปก่อนเธอ
เก็บลูกกระสุนไว้ใช่ไหม
ใช่เขาจะเอาไว้ยิงล่าค่าหัวพวกคาวบอย
เอ้ยข้างๆนี้อะไรอ่ะมันมืดอ่ะ
อืมเขาไม่กลัวแล้วเขามีปืน
เธอเชื้อเพลิงเราใกล้หมด
โอ้ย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 เอาดี โอ้ no เราผ่านไปก่อนก็ได้ เราสู้ไม่ไหวอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไงพวกคาวบอยเธอ
เธอ
เธอเธอช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยเขากำลังสู้ ช้าๆหน่อย
โอเค
โอเคเขายิงอยู่
ไปไหม
เธอเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยเขาจะตายเขาจะตาย เบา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 เขายิงมันหมดแล้ว เบาหน่อย
โอเค
เบาหน่อย
จอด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 
กระสุนหมดเธอเตรียมขวาน เธอเขาจะตายเธอเขาจะตาย เธอเขาจะตายช่วยหน่อย
ว้าย
เราอดค่าหัว เธอเมื่อกี้เขายิงหมดเลยนะ โคตรเยอะเลยอะเรามาได้เท่าไหร่เธอ
สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบห้าเมตรเธอ
โอ้โห ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะไว้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย